กับ EP ที่ 19 นะครับ ผัดเผ็ดปลากระเบนสูตรยายชาติ เชิญเลยครับแม่ครัว มีอะไรบ้างครับ
กระเบนใบมะกรูดโหระพา
ทำการกวนเครื่องแกงครับ
ได้ใช่ไหม ใส่นี่นะ
ทำการใส่ปลากระเบนนะจ๊ะ
ใส่ปลากระเบนลงไป
หอมเลยนะจ๊ะ นี่ครับปลากระเบนนะครับ
เดี๋ยวเราไม่เพชรเดี๋ยวเลยเดี๋ยวกลัวมันไม่เพชร ปิดก่อนนะคะ
บอกเลยว่าหอมมากๆปลากระเบนครับ
ลูกเกด
เนื้อหวานๆ
ยังไม่ได้ใส่มันตีนะลูก ใส่น้ำเมื่อกี้
แม่ครัวเตือน
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันก่อนนะครับ
ไม่ใช่มาเคี่ยวไอ้นั่นหรอก ทำพริกแหลกเลยนะ นี่ก็ได้อย่างนี้
ปลากระเบน
ปิดฝาอีกรอบนะคะ
มาแล้ว เนื้อนะครับ เครื่องพริกแกงเริ่มเข้าเนื้อเลยนะครับ
หอมหอมหอมเลย
หอมมาเลยนะครับ หอมจริงๆหอมร้อน ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับแม่ครัว
ยังไม่สุกตีเลยใส่ใบมะกรูด
อ๋อ
ใส่น้ำตาลลงไปไม่ใส่เตีย ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะครับ
ใส่นี่เลย
ตาลลงไป
ส่วนจุ่มอยู่นี่เลย
พริกแกงเน้นๆเลยจ้า
ก่อน
ปลากระเบนครับ ร้อนๆนะ ยอดฟินน่าดูนะครับนี่
ใบมะกรูดโหระพา
เครื่องเคียงใบมะกรูดนะครับใบมะพร้าว แล้วกันเลย
ว่าถอยไปเลย
ความอร่อยนะครับ
ว่าดิมันเรียว
ใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะ
โรยลงไป โหระพาไว้ทีหลัง
กรูดใบมะกรูดลงไปก่อนนะจ๊ะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็กวนนะครับ การผัดให้เข้าที่ ใส่
หยดน้ำไปหน่อยนึง
น้ำหน่อยครับใส่น้ำไปหน่อย บอกเลยว่าหอมมากๆครับเดี๋ยวผมจะทำการชิมอีกรอบนะจ๊ะ
เจ๊เคยกินหรือเปล่า
การชิมนะครับ นะครับ
ด้วย
อร่อยมากอร่อยครับ
อ๋อตักใส่ถ้วยเลย
เดี๋ยวจะไปตักใส่จานกันนะครับ FC ผัดเผ็ดปลาเบน สูตรยายชาติปักใต้นะครับ เชิญรับประทานได้เลยนะจ๊ะ FC ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กำลังใจยายชาติหน่อยนะครับ